ลังน้อยๆ ครูก็เป็นครูซอยสอน เป็นตำรวจก็เป็นตำรวจบ้าน อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีเฮีย <laughs> อย่าซ่าเด้อพี่น้องอย่าซ่าเด้อ ข้อยก็พี่บ่าผู้พี่เวกึบไปตามเรื่องตามราวละมา อันนี้ต้นของเจ้าของนี่ล่ะต้นอยู่เฮือนนี่ล่ะ เดี๋ยวถ่ายคลิปสิพาไปเบิ่ง บ่ได้กินอยู่ดอกซีซ่าหาหมาก อันนี้ตัดไว้แล้ว ตัดไว้แล้วเพราะว่าหยังว่าติว่าสิถ่ายรูปเฮ็ดปกคลิปนั่นล่ะ กินไปก็สิฝอยไปคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องจ้า ใส่บักพริกเจ้าว่าติพริกบ่มีมีแต่นี่ล่ะชิดเลย กินแบบเด็กน้อยสมัยเก่าเฮากินน่ะ นี่ ซิดน้ำปลาเข้าไป โอ้โหโอ้โหอันนี้ยังว่าติ10 นิ้วอันคูลูคิริ โอ้ยนี่มือคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะแม่นสิล่ะ สิมันสวยเลิศหรูหะเรอหะรามันก็บ่เลิศบ่หรูล่ะพี่น้องเอ้ยจ้า คำแรกแหกมัน บ่สมเด้ล่ะ บ่สม บ่สมเลย แกะปากแห้งหลายอย่างไรวะติ เหยาะน้ำปลา จวดจัด มีห้องผ่องยาวยิว ข้อยไปเลาะเบิ่งเห็ดแล้ว ข้อยเห็นเขาเจ้าพากันลงคลิปอันผู้เขาเจ้าไปหาเห็ดเขาเจ้าก็ยังพอมีอยู่หั่นนะ ข้อยก็เลยอยากไปเลาะเบิ่งหั่นนะ ไปแบบมั่นใจอื้อหือบ่มีจักดอกแฮงว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ป่าบ้านข้อยบ่คือป่าบ้านเขาเจ้าเนาะ น้ำลายฟดบวกๆว่ามันน้ำออกบ่ <laughs> เวลาผู้สวยๆเขาเจ้าเนาะ เวลาเขาเจ้ากินของสมเขาเจ้าละสมงามงาม ข้อยเลยอยากสมงามๆคือเขาเจ้านี่แต่ว่าข้อยสมบ่งามคือเขาเจ้า แฮ่งสมแฮ่งขี้ร้ายหน้ายุ่มเขายุ่มเขาข้อยนั่น ซะพอเขาเจ้าว่า ว่าหยังล่ะวะติ เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังนี่ล่ะ บ่ส้ม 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 บ่เชื่อลองไปกินบ่เชื่อ โอ้ย เอาใหม่ บ่เชื่อลองไปกินเบิ่ง บ่ส้ม บ่ส้มอีหลี อันนี้ สิเว้าอันหนึ่งสู่ฟัง อัน ช่องข้อยมันยอดวิวน้อย ที่ข้อยออกคลิปไปมื้อนั้นล่ะ ยอดวิวมันน้อย อันผู้ติดตามก็บ่กระเตื้อง วิวก็บ่ไปไสมาไส แล้วมีคนมาบอกข้อย ช่องนี้บ่มีคนมักเนาะ ว่าซั่น มันก็สิแม่นความเขาเจ้าอยู่นั่นล่ะจ้า มันก็สิแม่นความเขาเจ้าอยู่ เซาเฮ็ดโลด ช่องนี้น่ะบ่มีคนมักว่าซั่น บ่มีคนอยากเข้ามาเบิ่งว่าซั่น หมู่เจ้าฟังแล้วเป็นจั่งใด ข้อยฟังข้อยก็อึ้งเล็กน้อยอยู่เดะ ฟังแล้วก็สะอึกอึ้งไปเล็กน้อยอยู่ เนาะ นี่ บ่ต้องอมโดน กลืนลื่นเลย <laughs> เสาวรส หมากกระทกลกเนาะ ภาษาบ้านเฮาเอิ้นกับกระทกลก ข้อยนี่ล่ะเอิ้นหมากกระทกลก ไทในเมืองเขาเจ้าก็เอิ้นเสาวรส ช่องนี้บ่มีคนมัก เซาเฮ็ดโลด เฮ็ดไปก็บ่มีผู้เบิ่ง อึ้งสิคะ <laughs> อึ้งอีหลีนั่นแหละ แซ่บ หมากกระทกลก เอ้า มีดข้อยเหี่ยไปไสละบาดนี้ อ้าว เอามีดไปถิ่มไว้ไสน้อบาดนี้เนาะ แฮมไปเอามีดมากันนะ ไปถือมีดมาให้กันนะเร็วๆ โอ้ บ่ได้ย้อนเลย หมาก็ได้นอนเฝ้าซื่อ มาแล้ว ปอบหยิบเขาอีกแล้ว ว่าไป แล้วแต่สิคิดจะว่าไปติ บัดนี้ขอข่อยเว้าขอข่อยอธิบายในเด้อบัดนี้พี่น้อง เฮ็ด YouTube เฮ็ดคลิปเฮ็ดวิดีโอลง YouTube นี่มันเป็นความชอบ มันเป็นความชอบส่วนบุคคลเด้เนาะ มันเป็นความมัก เป็นความมักของคน บางคนก็มักเฮ็ดคลิปนั่นมักเฮ็ดคลิปอันนี้ แล้วทีนี้ กว่าสิมาเป็นช่อง YouTube ช่องหนึ่งได้ บ่แม่นเรื่องธรรมดาเด้พี่น้อง เราต้องผ่านเรื่องราวอิหยังมาหลายขนาดเลยเด้กว่าสิมาเป็น YouTube ช่องหนึ่งได้นี่ แม่นบ่ซั่นหมู่เจ้าคิดคือข่อยบ่ อีหลีจั่งข่อยนี่โอ้ประสบการณ์ชีวิตหลายคัก เอ้าหน่วยนี้บ่ค่อยส้มปานใดว่าหน่วยนี้หวาน หน่วยนี้แซ่บอมส้มอมหวานจักหน่อย แต่ว่าหน่วยก่อนๆนี่หวานหวาน น้ำย่อย อันดับแรกเลย ที่เราต้องเจอ คอมเมนต์ด่า คอมเมนต์ดราม่า ที่ต้องเจอแม่นบ่ ที่เราอดทนเฮ็ดมาได้อะ เพราะว่าความมัก ความมักความชอบ ลูกชายก็มานั่งข้างๆเด้เห็นบ่ มันหยังลูกล่ะ มาอีกแล้วตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งย่างมาทางหลัง อย่ามาซูนกล้องแม่ได้ลูกอ้อมอ้อมโค้งลูกโค้ง โค้ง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 เฮ้ย เห็นแต่หาง ทาสหมาทาสแมวชีวิตข่อย เจ้ามาบอกของฉันคิดว่าข่อยสิเซาอยู่บ่ จ้างข่อยก็บ่เซา <laughs> มีแต่ข่อยสิเฮ็ดต่อมีผู้เบิ่งบ่มีผู้เบิ่งก็ตาม เฮ็ดคือเก่า บ่ได้เว้ากับกล้องบ่แซ่บบ่แซ่บเด้กินข้าวกินน้ำกินหยังก็ตามแต่คันบ่ได้เว้ากับกล้องน่ะ นอนบ่หลับมันบ่แซ่บ มันคาใจอยู่ มื้อนี้หวาน หวาน ทีเดียวลือเลย ผู้เฮ็ดแล้วเขาเจ้าประสบผลสำเร็จก็ดีไป ผู้ใดบ่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควรก็ได้หยังล่ะวะติ ได้ความสุขตั่ว ได้ความสุขทางใจ ได้หมู่ได้พวก ได้เพื่อน ได้นั่นได้นี่ ได้ประสบการณ์อิหยังใหม่ๆ จากคนอยู่ในกะลาคือข้อยนี่ ข้อยก็ออกมาเฮ็ด YouTube นี่ ข้อยก็รู้จักอิหยังหลายสิ่งหลายอย่าง ได้รู้จักฮอดคน ผู้ใดเป็นใด แต่พ่อใหญ่อ้วนบอกข้อยก็ยังบ่เซาเลย พ่อใหญ่อ้วนลาวหั้ง จ่มเป็ดเป็ด อื้อหือ น้ำย้อย แซ่บเสย แฮ่งส้มแฮ่งแซ่บ คลิปนี้ก็สิได้ดีดอยู่ก็บ่จักบุนี่ เชื่อบ่ ข้อยต้องได้ดีดแน่นอนเลยคลิปนี้ ข้างบ้านเขาเจ้าตัดกอไผ่เด้ ข้างบ้านเขาเจ้าตัดกอไผ่หั่น เดี๋ยวถ่ายคลิปสิพาไปเบิ่ง เขาเจ้าตัดกอไผ่แล้วเสียงเขาเจ้าฮ้องวีดวายกระตู้วู้เบิ่งหนึ่งหั่น เขาเจ้าพ้องูเห่า เขาเจ้าพากันฮ้อง อุ้ย เขาเจ้าถางป่าถางเฮือน ว่างั้นฝนตกมันป่ารกเฮือนเขาเจ้านะ เขาเจ้าก็เลยมาทำความสะอาดออก ทีนี้เสียงเขาเจ้าฮ้องแตกแซวๆ อยู่ งูตัวบักใหญ่ว่าซั่นว่า โอ้ น้ำก็ย้อยมือเด้อเดี๋ยวนี้ พุ้น เอาอีหล่าเบิ่มลูก อย่าหันดากมาใส่กล้องแม่ล่ะลูก เบิ่ม เบิ่ม หันหน้ามา อย่าหันดากใส่กล้องแม่ล่ะลูก โอ้ย อยากอายเพิ่น โอ้ยเนาะสู โอ้ย วางซ้อนแฮงพุ้นบัด โอ้ย มันส้มอยู่แต่ว่ามันแซ่บ หางหน่วยก็หวาน ต้นเดียวกันเด้ แต่ว่าหางหน่วยหวาน หางหน่วยส้ม ช่องนี้ไม่มีใครรักไม่มีใครชอบเลยไม่มีคนดู มันก็สิแม่นส่วนหนึ่ง เนาะ ก็สร้าง ก็สร้าง ก็สร้างก็สร้างก็สร้าง บ่จักหน่วยบัด โอ้ กินไปกินมาสิเบิดอีหลีตัวนี้ ลมเย็นดีดีมื้อเช้านี้หนาว โอ้ย สิว่าหยังล่ะวะติ อุ้ยเนาะ ต้มน้ำอาบมันแล้ว น้ำอยู่ในห้องน้ำนั่น เอามือไปจกเฮ้ย มื้อเจ้า ว่ามัน น้ำแช่อยู่ในตู้เย็น อันคันหนาวก็หนาวยามหนึ่งยามเดียวเด้ หนาวก็หนาวแบบหวบหาบไป แป๊บหนึ่งแป๊บเดียวแหมแบบ คนอ่อนแอนี่ร่างกายปรับสภาพบ่ทันนี่โอ้ย ยังลูกละ แมวกินบ่ได้ลูก แมวกินบ่ได้บ่แม่นแนวแมวกิน กินคักกินแน่แต่ข่อยบาดที่นี่ โอ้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  ปีนน้ำปลาแห้งหลาย จกใส่มือเจ้าของโอ้โอ้ตายแล้ว กระดาษก็บ่เอามา พูดแล้วคนผีบ้าเนาะ ข่อยมันคนกะเลิงเด้ ห่างเทื่อก็เกินห่างเทื่อก็ขาด สะพอบ่มีคนมักข่อย <laughs> ห่างเทื่อก็เกินห่างเทื่อก็ขาด สาระบ่มีข่อยนั่น คันมีสาระนี่มียากอยู่ดอก คันมีสาระได้แต่ว่าก็ต้องบ่เว้าคันได้เว้าแล้วไร้สาระปั๊บโลดข่อย คันอยากมีสาระคือบ่ต้องเว้า บางสอนแห้งอีเดียวบ่มีมารยาทเลย Wanida เอ้ย Wanida อ๋อนี่คือฟันบ่เขาเนาะบัดนี้ โอ้ยมีดลุยใส่มือเจ้าของเขาเนาะ เอาแล้วบัดนี้ ถ้าไม่กินเป็นแต่อยากหัวกินไทบ้านไทบ้านข่อยกินแต่อยากหัวอีหลีเนาะ บัดนี้ห้องน้ำปวดหัวแท้แน่นอนเลยมื้อแลง เสียงเขาเจ้าทางป่าข้างบ้าน เดี๋ยวถ่ายคลิปสิพาไปเบิ่งหาเทื่อหมู่เจ้าอยากเบิ่ง แต่ว่าขวมกำแพงไปบ่ได้ดอก ก็สิเว้าอยู่นอกกำแพงเนี่ยพาหมู่เจ้าไปเบิ่งนอกกำแพง เอาอีกแล้ว พี่เอมว่าบ่ต้องไล่มัน บ่ต้องไล่เพิ่นดอก พี่อยากเบิ่งว่าซั่นว่าตามใจพี่เอมนั่นนี่เด้อช่วงนี้ตามใจพี่เอม เบาลูกเบาเบาเบา ผู้บ่าวข้างบ้าน ผู้บ่าวข้างบ้านเพิ่นสิมีอยู่สองตัว เพิ่นมักแล่นมาเลาะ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  เลาะกำแพงแถวนี้ นางเห็นเขานางก็เห่า ไปแล้วพุ่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหน่วย เกลี้ยงตับ สุดยอด เสียดายเสียดาย มันพันโลนอีกอยู่ สิจ่งไว้ถ้าเอาแนวจัก หน่วยสองหน่วยสิจ่งไว้เอาแนวนอกนั้นก็สิลงท้องเบิด คิดว่า นี่ล่ะบริเวณเรือนข้อยก็แบบนี้ล่ะพี่น้อง เสียงนกเสียงกา เดี๋ยวสิพาเบิ่ง กินเสาวรสกันจั่งซี้ล่ะพี่น้องเออก็เว้านั่นเว้านี่สู่ฟังนี่ล่ะ เขาเจ้ามาบอกเขาว่าจั่งซั้นข้อยบ่เซาเด้อเรื่องหยังข้อยสิเซา เฮ็ดมาฮอดจนปานนี้แหม กว่าสิมาเป็นช่อง YouTube ช่องหนึ่งได้นั่นบ่ได้เรื่องธรรมดาเลย โอ้ย ผ่านร้อนผ่านหนาว สิ่งอย่าง อัน ต้นชมพู่ต้นนี้ก็ บ่ได้กินหน่วยจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหยัง บ่ทันกระรอกยามเพิ่นเป็นหมากมาบ่ทันกระรอกกระรอกกินก่อน ตั้งแต่บักขามต้นนี้ก็เห็นบ่ นี่ พอเป็นหน่วยส่ำใดส่ำหนึ่งนี่เพิ่นก็กัดเดี๋ยวเด้อสิให้เบิ่ง เนี่ย อันนี้ข้อยเก็บมาไว้แต่กินกับเกลือ ฮอยเพิ่นกัดขูลงมาขอหลอแขแหลกระรอกพี่น้องหน่วยบ่ทันสุกเพิ่นก็กินเด้เดี๋ยวนี้ กอไผ่ก่อนนี้ว่าสิตัดออกก็เสียดาย ยามลมมายามมื้อแลงหั้นสีก็ออดแอดออดแอดอยู่กอไผ่กอไผ่ กอไผ่ลำเพิ่นหะกันเออมันเลยเสียงดังออดแอดออดแอดน่ะนะ ออดแอดออดแอด มันเป็นจั่งใด หิวนมบ่ลูกเดี๋ยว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 ถ่าก่อนถ่าก่อนลูก โอ้ย ทานหมาทานแมวลูกข่อยถ่ากินนม จ้า พู้นอ้ายเพิ่น เข้าบ้านบ่ หือ เอาสิไปเว้ากับน้องอะเด้บัดนี้ ปีนหน้าต่างเว้ากันละบัดนี้เอา เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นลูกพี่ นี่หมูอ้วนไอ้หมูอ้วน นี่ผู้เฮาเสียงดังกว่าหมู่ โพดโพบักโม่บักอื้อไล่ไก่ก็ดีดีดอกเพิ่น เครือเพิ่น พู้นเป็นเครือขึ้นเทิงต้นไม้พู้น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหน่วยใกล้ๆนี่ ยังหลายหน่วยอยู่ ได้หลายส้มเติบอยู่ นี่หน่วยหนึ่งห้อยตกต้นอยู่เนี่ย เครือเพิ่นความแม่นยอดเพิ่นก็ลวกแซ่บๆเดะนี่ ยอดกระทกโลกนี่เอาไปลวกแต่ว่าเพิ่นบ่มียอดแล้วเพิ่นเบิดยามยอดแล้ว มาแต่ไสลูกล่ะ หึมาอีกแล้วลูกชายอีกผู้หนึ่ง หึหึหึ พี่น้อง นั่นเขาเจ้ากำลังสิตัดก่อนนั่น ตัดกอไผ่ก่อนนั่นแต่ก่อนมันก่อใหญ่กว่านี้เด้ ทีนี้เขาเจ้าว่ามันนั่นรกเรือนน่ะนะมันอยู่ใกล้เรือนคนมันก่อใหญ่มันรก เขาเจ้าก็เลยสิเอาออกนี่แหละ ที่เขาเจ้าว่าเขาเจ้าเห็นงูเห่างูหยังอยู่ในนี่ ตรงข้ามกำแพงเฮือนข่อยไปฟังพุ่น ป่ากล้วยเพิ่นงามงาม พุ่นน่ะใบตองงามขนาดเลย ห่อข้าวต้มนี่บ่ต้องห่วงเลยนี่ นางเนี่ยเออนางว่าซั่นว่า <laughs> ทั้งสิไทยทั้งสิอีสานนางย่างนำข่อยเออ ขี้คร้านย่างเพิ่นละนอนท่าอยู่นี่ แล่นนำก้นอีกแล้วอันนี้ก็ได้สินำก้นไปไส โอ้ยเอาคักๆชีวิตข่อยนี่ จบคลิปแล้วบัดนี้หนีจากดอก ลูกก็แล่นนำเด้ทั้งหมาทั้งแมวแล่นนำก้นยังวะ อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีปลอดโรคปลอดภัยปลอดโควิด-19รวยเฮงปังลอตเตอรี่รางวัลที่1เด้อพี่น้องเด้อเนี่ยอำลากันโดยลูกชาย2ตัว สลิดกับดำ อันนั้นดำผสมเปอร์เซีย แม่เพิ่นนั่นเป็นแมวเปอร์เซีย แม่เพิ่นไปมักกันกับแมวไทบ้าน ลูกชายก็เลยออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้สิไปไสนั่นเธอ อย่าไปเด้อหมาไล่เด้อ อันนี้แมวร้านค้ามันหลายตัวเขาเจ้าคร้านเลี้ยงเขาเจ้าเลี้ยงบ่ไหว โอ้ยไปดอกโดนแล้ว บ่จบคลิปจักเทื่อไปมื้อนึงมื้อถืด <laughs>